น้ำนี้นะด้วยนั่น
อืม คือบ่เย็นเนาะเย็นอยู่บ่ โอ้รีโมทอยู่เทิงบ่บ่บ่
นี่หมดเลยใช่
บ่เย็นบ่อยาก ฮ้อนเหรอ มีอากาศ
นัตนารีโมทอยู่ไหน รีโมทแอร์อยู่นะ
อยู่หลังเครื่องซักผ้า
สี่
ไอ้คนหยิบให้อยู่มันเอาตอนนั้นมะนาวก็เลยเอานั้น
ต่ำสามบ่
โอ้ยลูก สั่นมันสั่นได้หน่อย
เลื่อนเหรอเลื่อนสะดุดขา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
รีโมทมาเร็วมันไม่เย็นอ่ะทำให้ มาเร็ว
อันนี้ อยู่หกสูง
ถึงหรือเปล่านะเอาถึงหรือเปล่า
เต็งสี่
เบิ่ง น้ำแล้วก็บ่กิน
อันตราย ห้าสาม
อย่าว่านะ
สี่
อันนี้ดิอันเอาขึ้นไปแล้วคุณก็ได้บ้าง
อ่ะเบิ่งนะ เอี่ยวโอ้ยเอาตามสามออกไปอีก
แฮ่
เรียบร้อย
เป็นจะได
ห้าสามเอี่ยว
อืม
เป็นจะได้
เป็นอะไร
โอ้มีสี่เต็งสี่ไว้เลย
เป็นอะไร
ว้ายได้ตามสั่งอีกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตัวเต็งเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
เรียบร้อย
ไม่ติงบ่ปะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตามสามเอาไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งไป
ไม่ถูกหรอก
เด้อ
อุ้ยโอ้ยโอ้ย มันเย็นให้นี่นะเย็นสวยๆ มันตัวนั้นมันหนาวแห้งกันเลยมันขึ้นไปทางพุ่นอยากไปโรงเรียนแล้วสิ
หกหาหกสูงเอาไหมเอาเจ้าก่อนเลย
ไอ้ตำเอวน่ะ
เอาอีก เอาบ่
พอเดียวอันนั้นไม่ให้เจ้าเอา
บ่เออเอาหกหากับเต็งหกเอาต่ำเอียวเต็งต่ำ
สี่ไว้
เปิด
น้ำใจเสได็จใจเป็นหมู่กัน
เริ่มหมูตาย
บอกแล้วเสได็จใจเป็นหมู่กัน
อื ม
หกห้าสาม
หกห้าสาม
หกห้าสี่
โอ้ย
หกห้าสี่ใบ
หกสาม
เต็งหก
บนาบัญญัติเพนเลยเนาะ
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เสได็จใจเป็นหมู่กันยังวะ
เจ็ดแปดเก้าสิบกินไปเจ๊ หนึ่งสองสาม
เรียบร้อย
สี่อันนี้สี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเนี่ย
เจ๊
หกห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเต็งหก ไปว่าเสียเอาเจ้าญาติข่อยก่อน
เออเอาใจใส่กัน
แบ่งกันจ่ายดิ
เออแบ่งกันใจ
สองตาแล้วนะตามสร้างสองตาแล้วนะ ตานี้สงสัยต้อง
เน้นเน้น
เน้นเน้นเอาขึ้นละ อันนั้นย้ำมาให้เต็งหกนะเออ ตัวเต็งเต็งหก นี่นะโซนนี้ ตัวยาวสี่ห้าหกถ้าเหลือจากสี่ห้าหกอยู่หกสูง สี่ห้าหกไหลลงหกสูง
สี่หกหกสูง
อืม เน้นๆแล้วเตรียมตัวจ่ายแล้วเจ๊เจ้า
ไม่มีแล้วไปใส่
เรียบร้อยหกมาตัวแรกแล้วเจ้า สองเม็ดแล้ววันนี้
เอ้ย
นะ
สี่ห้าหกหกสูงนี่แม่นบ่
เออเรียบ แมน
อืม
นี่
ทั้งหมดน่ะ
เออ
นี่
กินแต่หกเอี้ยวไปหกสองบริกัน
ทั้งหมด
ก็นับบอกยี่สิบใบที่เหลือหกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เย็นแล้วล่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เออกินไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ไป
อ
เอา
อื
ืม
ม
เจ้าคือเอาใส่กล่องอีกมันเหลือเท่าไหร่น่ะ
สี่ห้าหก
ในมือเจ้ามันเหลือเท่าไหร่
สี่ห้าหกบ่มีสี่ห้าหกกินไปยี่สิบ
สี่ห้าหกนะกินไป
สี่ห้าหกอะเจ้ากิน
ใบ
ที่เหลือมาใส่หกสูง
แต่ว่าเอาหกสูงหกสูงเจ้าใส่ไปในมือเท่าไหร่แล้วบัดนี้
โอ้
เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่
ออกออกจากนั้นหกเอียวจอจะใบหนนะ
ห้า
หก หกเอี้ยวข่อยหกใบ
หกใบ
เออนับบอกหกใบเออที่เหลือกับแมนอืม
สองหก ยี่สิบสอง
อืม เออยี่สิบสอง
อืม
ยี่สิบสองกับสี่หมื่นสี่
แมน
กินไปยี่สิบใบ
เอาไป อยู่ในนี้สาวใบจ่ายไปละสาวใบได้นี่
อ๋อ
เออ
อืม
ยังเหลือสาวใบโอเคไหม
เดี๋ยวเจ้านับรวมยอดเบิดเลยทั้งเบิดเจ้าต้องจ่ายข่อยเท่าไหร่เจ้าเอาตีมาสก่อนยี่สิบสองใบก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เดี๋ยวค่อยตีตีไปเบิดเลย
สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
เออ เออ
อืม
อันนี้สี่หมื่นสี่
ให้เจ๊กินหกโย
อืมสี่หมื่นสี่อันนี้อีก สองหมื่น
อืม
เป็นหกหมื่นสี่ หกหมื่นสี่อันนั้นอีกสองหมื่น
แปดหมื่นสี่
แปดหมื่นสี่รู้เรื่องนั่นซ้ำนั่นละจบ
หนึ่งสองสามสี่
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่ มันยังคือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเถอะเดิน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สองหมื่น
แปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่น
หกหมื่น
หกหมื่นอีกสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
หกหกสอง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
เพิ่นสิเก็บตอนคนเรียกเพิ่น ถามเบิ่งเด้อ เพิ่นอยู่ซื่อๆเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นสิเก็บ
เท่าไหร่นะยี่สิบใบ
ยี่สิบ
หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เบิ่งนะ
อืม สี่
สี่เอียวเอียวเรียบร้อย
โอ้ หาซีเอียวก็ได้นะ
<laughs> เออ
ทาแดงเลยว่ะ
เพิ่นสักจึกลงสีนะข่อยว่าสิมีหก
เออ โอ้ย
เป็นหยังเอียวขึ้นขึ้นมาบ่ได้
เพิ่นบ่มักผ้าแดง
นี่แล้ววัดวัดวัดเอียวกับหกเลย
ออกยากเนาะผ้าแดง วัดเลยไปไหนไปนี่ดูผลไป
อืม อยู่ก้น
อืม
อืม หกสาม หกห้าสาม
หกห้าสาม
อืม
หาสามมาเตะยังดีวะ
อืม
มูสดิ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 อย่างนี้
ลองฟังดีกว่า
เอาเอาสองสามสี่ไปเอา
อ่ะทั้งหมดเลยนะ
อืม
ตัวยาวหกห้าสามแล้วก็หกสูง ตัวเต็งนี่เก้าหกห้า
อืม
อันนี้ยี่สิบใบป่ะ
แม่น
มา
เดี๋ยว อืมเอาหาสี่กัน เปิด โอ้ยหกห้าสาม
สองสามสี่
หกห้าสามตอนนี้ก็ทราบไว้ว่าเป็นวัน
นี่ก็ สองสามสี่บ่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ปล่อยไปต้นหกห้าสามพอได้ ก็หมื่นหนึ่ง
ยี่สิบใบ
เดี๋ยวตัวนี้ค่อยเสีย
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เดี๋ยวตัวนี้เต็งต่ำค่อยค่อยสองให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใกล้ๆตัวนั้นนะ
ไม่ต้องสองของข่อยไม่ต้องสองของข่อยข่อย
หนึ่งสองสาม
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ซ่อมให้เจ้าสองหมื่น
แปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะ
อืม
เอาต่ำสามไปเลยนี่ต่ำสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้สองหมื่น คอยได้ของเจ้า
ไปซ่อมให้เจ้าอีกสองหมื่น
เออสองมาอีกสองหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
เนี่ยเต็งต่ำ คอยได้เจ้าทั้งหมดสี่หมื่นเนาะสี่หมื่นจะสองสามเนาะโอเคถูกต้อง
แมน
แต่มากกับเลือกขึ้น เอ้ยหา คอยเห็นหากับสามมาเลยเอี่ยวมาซื้อๆ
อย่ามาเห็นหากับสามอย่าแต่หกมา
เพิ่น เพิ่นเปิดเพิ่นเปิดเห็นหากับสามอีมาซะ ให้ตัวเอี่ยวมันผลมา เห็นหากับสามอีมาซะได้ยินเสียง
โอ้ย
เกือบ
คน
ว่าเพิ่นลงเพิ่นลงสองสามสี่นะเห็นหากับสามอีมา
แขนลุกเลยว่ะ เห็นหาก็อย่าแต่หกสอนหายมากเนาะ
ตั้งหน้าหกเลยดิ
เออ มาเต็มเต็มก็โอ้แสนสองทุน
เอาเอาเต่าเก่าหกหาสาม เย่เพิ่นเพิ่นเคยลงนะเพิ่นก็เลยเขย่าเห็นออกมา ใส่หาสามกัน
ลองอีกกันนะ
เอาอีกดิล่ะ เต็มเต็ม ใส่สองสามสี่อีกดิล่ะกันว่า
บ่ ให้สองตามไปเลย
สองต่ำบ่มักแล้ว สองต่ำนี่ อันนั้นหกหาสามเนาะ สามสี่ห้าวันนี้ เปิด หากับสามมาอีกแล้ว
สาม
สามหามาอีกแล้วหกหาสามอีกเต็มเต็มวันนี้เรียบร้อยดีเจ้ามาเลยยา
บ่น่าเลย
มันต้องมาละ แสนหนึ่ง ต้องมาละแสนสองรวมทุนอ่ะ ยี่สิบใบจ้า
ว่าเจเรามากว่าสันเต
จ้าจ้าจ้า เรียบร้อยดีจ้าอีโต้มาจนได้
เฮ้ยบ่น่า
สามสี่ห้าเนาะ
สองสามสี่ห้า
เนี่ยอันนี้ใจยี่สิบใบ
จักว่าเศร้าไปบ่
เท่าใบ
เก้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ออกแล้วมันจะมาแต่รอบก่อนวุ้น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไป
น่าจะเนาะ อ่า
มาเจนเอาสั่น
อืม
เออ
ห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าพัน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แบ่งเอาเด้อเดี๋ยวจ่ายให้
สองสามสี่สิบห้า
โอเค
สี่ห้าใบ
ห้าใบ
ห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
หาสามแสนสอง
ยี่สิบอันนี้ทุน
แสน
ทุน
สองหมื่น
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ต้องมาให้ได้เลย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าห้าหมื่น
ห้าหมื่นโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้า
รู้เรื่องอีกห้าหมื่น
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าไป
เอ๊ะ ใครเอาเจ
โอ้แสนหนึ่ง
เป็นอย่าง
แน่เฮ็ดให้เซลอยู่ล่ะ
ส่ง
เป็นว่า
เดี๋ยวเลย
ส่งสิบ่มีแฮงให้กินยาลัด กิ๊บกิ๊บกับแคบอยู่หั่น ขี้มูกเพิ่น ซาลาลา
มันปืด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 อยู่ติ
อืม
เป็นหวัด
อืมเป็นหวัด
คัดจมูก
หกหาสามอีก
โอ้ยก็สิเอาเขาเอาเนี่ยแท้ก็ได้
หาสาม
สู้สู้อย่าถอย
อืม
อืม
สิพาถมสั่ง
นี่เอาไปยังราคาสามข่อย เออ หกสาม เพิ่นเอาไปแล้ว ยังสามเอียวโอ้ยเป็นเอาเดี๋ยวสามเอียวเนี่ย
อืม ตามเอียว
สามเอียวเนาะ
มันมันไข่นะ
สิบสามใบ
โอ้
ยาซาละให้มันกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืมกินเลยเด้อ
มื้อเช้ากินมื้อเช้ากินบ่วะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตามเอียวสาม
นี่ของใครของหนู
มื้อเช้ากินบ่ได้กินยา
ไปแล้วไอ้สิบสามเด้อ อันนี้สามเอียว
สิบสามใบเออ
เอายามากินไปลูก
หกไป
ลูกหล่ะ ขายยัง
อืมซ้ำนั่นล่ะเปิด
มันก็นะ
ยากินเด้อ
สบายเนี่ย
สิบสามกับหกเป็นสิบเก้า
สิบเก้า
เอาเปิดเลยบัดนี้พอละ โอ้คนจะเอาทุนคืน
สี่เมียนอยู่บ่
เอาเปิด ตัวเก้าอีกแล้วอีโต้ดำ
เอียว
เอียวสี่
สี
ห้า
โอ้ได้แต่ตามเดียว
ห้าสี่เอียว
ห้าสี่เอียว
สรุปแล้วขายถูก
สรุปแล้วเราไม่ถูก
เอาไว้แล้วก่อน
หกห้าสามบ่ถือ
เทเป็นเปล่า
เสียเต็งต่ำ
แบบตามเดียว
กับ ต่ำเอียวสิบสามเด้อ
สิบสามอ่ะ อืม
เทได้ไหม
แล้วก็เต็งต่ำอีกหมื่นหนึ่งเนาะ
แมน
เออเพิ่นจะเอาทุนคืนอีกแต่ไหนเห็นเอียวเพิ่นดีใจ
บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดเดียวบ่ดีใจเด้เออ
คันสี่เอียวแล้วหกใช่ไหมหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
สี่สามเดียวยังสิได้
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอานี่
มันเพิ่นส่งอันให้อาหารแต่มื้อเช้า
มันเป็นมันเป็นตำบ้านนี่
เต็งต่ำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เป็นไข่
กินน้ำลูกกินน้ำ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหนึ่งสอง
อีน้ำบ่เย็นเนี่ย อันนี้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามไป
โอเค
ไปขยับเจ
เอาไปเก็บไว้ที่เดิมลูก
อืม ดูให้มันแม่น
หืม ติ่งซีเด้
ตามสบาย
นี่อย่างเพิ่นบ่ยอม
เจบอก
เพิ่นบ่ยอมเอาใหม่ไหม
เราบอกเอารถตามสบายแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้ ตาบอดรอยเสียง
ไปนอน นอนเลย
ไม่หมด
อยู่ในมันเบิด เดี๋ยวหน่อยเดียว
เนี่ย นี่อยู่หกสูง
อืม
เดี๋ยวอันนั้นมากันนะหาสอง
หกไป
ไปอยู่หกสองดีกว่า แลนหก เต็งห้าไปเต็งหก อันนี้อยู่หกสูงนะ
โอเค บ่มีหก หากับสาม
ห้า
หามาอีหลีหากับหกแล้วสี่หาหกว่าเจ้าบัดนี้
หกสอง ห้าหก
สี่ห้าหก อันนี้หกสูง
แมน
อันนี้หกสี่
แมน
นี่หกสองยังไงหกสอง
กินอะไรไม่มีอะไรกิน
หกสองกินไป
กินเถอะหกสอง
ให้ตัวคนบอกมาใส่เสียง
หนึ่งสองสามสี่
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เกิดดีเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เพราะว่าเพิ่นบ่อ่านนะคันอ่านก็จะใช้สี่ห้าหก
สี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ตัวนี้ทั้งหมดยี่สิบเก้าบ่
ห้าหมื่นแปด
เออ
ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปด ของเจ้าเบิดบ่นี่
เตรียมพวงข่อย
นี่ของข่อยเต็งหกกับหกสี่ ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปด หกหมื่นแปดเจ็ดหมื่นแปด
อืมแปดหมื่นแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอ้ยสองหมื่นเนี่ยวะ
หกหมื่นแปด
เต็งหก
เต็งหก
ก็เต็งหกแต่ว่านี่หมื่นหนึ่ง
อันนี้ อันนี้เจ็ดหมื่นแปดอันนี้ให้นี่เจ็ด
อืม
เจ็ดหมื่นแปดเป็นเก้าหมื่นแปด
หมื่นแปด เออเป็นเก้าหมื่นแปด
เกินเจ็ดแปดเก้าอ๋อ
เก้าหมื่นแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ฮะเอาไปให้เพื่อนนะฮะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ออกโดนนะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่น
สามหมื่น สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้า
เออเจ้าจ่ายเจ้าจ่ายมาทางนี้นะเจ้าอย่าจ่ายสิ่งไปทางผม
หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบหก
ข้อยจั่งสิได้ออกง่ายๆเนี่ย เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ด
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
เก้า
โอเค
เก้าหมื่นแปด
อืม
เก้าหมื่นแปด เอา
อืม
เพิ่นสู้หัวเสียนออกเหี่ยว
เอียวเอียวซี
สี่เยี่ยวเยี่ยวสิ
ไปไปเลย
ๆเป็นเอียว
ไปไปเลย
ห่วย
กิน
ก็เป็นแต่มีหกแถวอะ
ขวดขวดดิ
บ่เอาดอกหก
ให้เขา กันไว้ก็ สองตำ มันเคยออก
หกเอียว
แต่ติงหกบ่ออก
เดี๋ยว เปลี่ยนใจแล้วเริ่มบ่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปด
แปดใบบ่
อืม เอาตำสองเลยล่ะ ตัวที่มัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ราคาถูก
กัน
โอ้
เอาเท่านี้แหละ
ย กระจอกอีหลีวะ
ถือ
คือเป็นอะไรล่ะเนี่ย
อะไรได้
เห็นบ่เห็นบ่ ค่อยได้ตัวกัน แปดใบแปดสามยี่สี่สองหมื่นสี่
แปดใบ
จะกันอะไร
กินบโลสุนั้นตัวใดบ่มีกินไป
กินไปรถคอยกันตัวใดก็อยู่ในใจเลยละตัวกันนะ
เขารู้กันมาเด้
เออ เสียงปวดปวดไป
เออปวดหกกับสามไม่ดีวะ
ปวดปวดมันต้องมีหกดิ
หกสูงสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสาม
คอยว่าสิเอาซุ้มสี่ได้ขึ้นไปบ้างหัน
แปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่แปดสามยี่สิบสี่
ก็ดีเลยก็บอก
เออนี่ดิตัวกันคอย
อ้า
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ขอบคุณค่ะ